นักล่าฝันคนต่อไป v หนึ่ง มีนครับ สวัสดีค่ะ น้องมีนครับ จำได้ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Comment Comment น้องมีนว่าไง
ว่ามี เรื่องเรื่องของความเพี้ยนนะคะของเพลงแล้วก็ความมั่นใจ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมากเกินไป ในเพลงค่ะ
แล้วมันทำให้เราเครียดแล้วคิดมากหรือเปล่า
มากค่ะ
มากใช่ไหมเพราะดูแบบน้องมีนดูดูเหงาไป ในสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
นิดนิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าเชื่อว่าเราปรับปรุงได้มากขึ้นไหมครับ
ตอนนี้มันรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะคะดีขึ้นมาก
ดีขึ้นนะครับ อืม
ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าความไม่เข้าใจของตัวเองในตอนแรกด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องปรับจูนกับอะไรหลายๆอย่างการปรับตัวหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมินคิดว่าตอนนี้มินดีขึ้นมากค่ะ
ดีขึ้นก็ดีใจด้วยนะครับนี่อยากให้น้องมีนพูดถึงความรู้สึกที่อยู่ในบ้านนิดหนึ่งรู้สึกยังไงดีไม่ดียังไงมีอะไรอึดอัดใจหรืออะไรสนุก
ขอบคุณค่ะ น้องๆทุกคนน่ารักมากค่ะแล้วเรา
ครับ
คือเวลาสามสัปดาห์น้องปั๊มเคยบอกว่าเวลาสามสัปดาห์มันอาจจะดูน้อยสำหรับบางคนแต่สำหรับเราทั้งสิบสองคนคือมันไม่น้อยอะค่ะเราอยู่ด้วยกันตลอดตั้งแต่ตื่นนอน
อืม
ทานข้าวทำเรียนด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกันสนุกด้วยกันเวลาที่โต๊ะอาหารที่แบบแบบมีความสุขมากๆกับน้องๆแล้วก็ เทรนเนอร์ทุกคนมินขอบคุณเลยแล้วกันขอบคุณมากที่แบบ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับถ้างั้นยืนยันนะว่าอยู่ในบ้านมีความสุข
คือ มีความสุขค่ะ
มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คุณมีนนะครับขอให้โชคดีพร้อมนะครับวันนี้ดีกว่าวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแน่นอนครับ
ค่ะ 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 ต้องดีกว่า ค่ะ
มีน v หนึ่งครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เขายิ้มยิ้มเขาน่ะชอบมาจ้องกันฉันเลยอ่อนตัวเปียกอ่อนไปทั้งหัวใจ เมื่อเขาทัามถามว่ามารักกันหน่อยไหมฉันจะทำยังไงช่วยบอกที เลยคิดจะลอง ก็ฉันอยากรู้มันห้ามไม่อยู่ ก็มันไม่เคยฉันเลยโอเค วิววิววิวเขานะเข้ามาเมื่อในตาเจอตาไฟฟ้าก็เจอกัน เมื่อพลาพลาพลามือต่อมือก็จับกันฉันก็สั่นสั่นสั่นแต่ไม่ถอย เลยคิดจะลอง ก็ฉันมันอยากรู้มันห้ามไม่อยู่ก็มันไม่เคยฉันเลยโอเค ฉันเลยโอเค ก็ไม่เคยรู้ รักดีหรือเปล่าอยากจะรู้ มันไม่เคยเห็นก็อยากรู้ คิดก็คิดอยู่ว่าสักวัน มันก็ต้องเคย ลองลองลองมันซะเลย ฉันเลยโอเค ก็ไม่เคยรู้ รักดีหรือเปล่าอยากจะรู้ มันไม่เคยเห็นก็อยากดู คิดก็คิดอยู่ว่าสักวัน มันก็ต้องเคย ก็ลองลองลองมันซะเลย ฉันเลยโอเค ฉันเลยว่าฉันจะโอเค ก็คงต้องลอง ฉันเลยว่าฉันจะโอเค ก็ลองดูละกัน ก็คนมันไม่เคย ฉันเลยว่าฉันจะโอเค ฉันเลยว่าฉันจะโอเค ฉันเลยว่าฉันจะโอเค
มีน v หนึ่งครับ เชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับน้องมีนครับ น้องมีนจ๊ะสวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อ อย่าเพิ่งกลัวพี่เนี่ย น้องมีนเนี่ยวันนี้เอาปัญหาหลักๆก่อนเลยเรื่องร้องเพี้ยนนะครับวันนี้ร้องเพี้ยนสูงเยอะมากเลยพี่ไม่แน่ใจนะต้องออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอนจะพูดถึงเรื่องนี้หนักมากนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องของ ear monitor สำคัญมากเลยพี่ไม่แน่ใจการได้ยินของน้องนะครับว่าได้ยินชัดเจนแค่ไหนหรือว่าเข้าใจมันแค่ไหนกับเสียงที่ป้อนกลับมาที่หูนะครับ อย่างที่สองเรื่องของความมั่นใจวันนี้ ควบคุมตัวเองได้มีบางมุมที่แวบๆออกมาดีๆนะครับแต่ว่ามันมันเหมือนกับอึดอัดไหม
ไม่อึดอัดค่ะ
ไม่อึดอัดใช่ไหมครับก็เริ่ม
ค่ะ
มีการควบคุมได้นะครับแล้วก็ ที่อยากบอกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันยังขี้เล่นได้มากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็เรื่องของความเป็นตัวเองเนี่ย เวลาที่เราเป็นตัวเองมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่บ้านถูกป่ะจะนอนยังไงตีพุงไงก็ได้แต่ถ้าเมื่อออกไปข้างนอกเมื่อไหร่เราต้องปรับตัว แล้วเราจะอึดอัดกับการปรับตัวทุกที่หรือเปล่าเช่นเดียวกับการร้องเพลงเราขึ้นมาบนเวทีเราจะหาจุดตรงนั้นของเราอย่างไงตรงนี้ต้องไปหาดูครับโชคดีครับมี
ขอบคุณค่ะ
คุณปอนครับ
ครับมีนครับพี่ไก่เกริ่นไปแล้วนะครับ เรื่องร้องเพี้ยน มันเป็นเรื่องที่มันเป็น basic สำหรับการร้องเพลงนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องทำให้ได้นะในเมื่อตอนนี้เรายังมีจุดนี้ที่ยังอ่อนอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพยายามจะปรึกษาเทรนเนอร์หรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มันแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปไปได้นะครับ การร้องเพี้ยนเนี่ยมันมีสองอย่างก็คือการ control เสียงของเราเนี่ยว่าเราสามารถ control ได้ตรงโน้ตที่เราคิดหรือเปล่าหนึ่งแล้วก็ ส่วนที่สองก็คือการฟัง บางทีเราอาจจะฟังอะไรไม่ชัดเจนจนกระทั่ง เราไม่รู้ว่าที่ร้องไปนี่มันตรงหรือไม่ตรงนะครับ ก็ต้องฝึกทั้งเรื่องการร้องและก็การฟัง พี่ว่าลองปรึกษาครู Voice นะครับ แล้วก็พัฒนาจุดนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็ดครับ
สวัสดีค่ะน้องสาว เราอย่าเป็นแม่ลูกกันเลยนะ เราอายุห่างกันแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง เป็นน้องสาวกันแล้วกันนะคะ เออน้องมีนคะท่าโพสน้องมีนที่อยู่ข้างบนแล้วแบบไฟมันตีกลับมานี่มันสวยมาก ตั้งแต่ท่าโพสที่หนูโพสมาแล้วอะนะคะ แล้วหนูเป็นคนที่มีแนวนะ เป็นคนดูก๋ากั่นนะเป็นคนที่ไม่ได้ห่วงสวย แล้วหนูร้องเพลงไปตามอารมณ์ของเนื้อเพลงของเนื้อหาแล้วของความที่หนูมีแนวอ่ะมันเพลงนี้มันแนวจริงนะ แนวของหนูจริงดูแล้วแบบเออกล้าได้กล้าเสีย กากัน ฉันไม่ได้ห่วงสวยนะคะ แล้วช่วงช่วงที่หนูโพสอยู่ข้างบน พอเดินลงมาเนี่ยเดินสวย แต่พอท้ายๆเริ่มรั่ว เริ่มรั่ว เริ่มรั่ว เพราะสนุกไง นึกออกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าเรามีรูปร่างที่สวยแล้ว เรามีบุคลิกที่ดีแล้ว เราอย่ารั่วเลยค่ะ เราสวยไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ